ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านที่ติดตามทางช่องอีตาเกษมชาแนล วันนี้เรามีเรื่องที่จะพูดกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพระในบ้าน ความเป็นพระในบ้านของพ่อแม่นั้นจะมีสักกี่คนที่รู้เพราะเรามักจะมุ่งไปหากันแต่พระนอกบ้านหากันแต่พระที่ไม่มีลมหายใจแม้จะต้องซื้อหามาด้วยราคาแพงแม้จะต้องลงทุนลงแรงมากมายสักขนาดไหนก็ยอมแต่พระในบ้านซึ่งมีลมหายใจอยู่ใกล้ชิดเราตลอดเวลา ดูเหมือนว่าเรากลับมองข้ามไปเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคนอยู่ในวัยไหนฐานะอย่างไรก็เหมือนเหมือนกันได้ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่ามีคุณนายคนหนึ่งเป็นคนที่ใจบุญสุนทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกเช้าจะต้องตักบาตรทุกเช้าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะถือสำรับกับข้าวที่บรรจงจัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างปราณีตแล้วนำไปวัดแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านเพื่อถวายเจ้าประคุณสมเด็จผู้เป็นเจ้าอาวาสเพราะมีความเคารพนับถือในจริยวัตรของท่านแล้วก็ชอบฟังท่านพูดคุยเล่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้ฟังเรียกว่ามีเวลาว่างหลังจากตักบาตรตอนเช้าแล้วคุณนายต้องไปวัดทุกวัน แล้วก็จะอยู่คุยกับท่านสมเด็จพอสมควรแล้วก็ลากลับทำเช่นนี้เป็นประจำ วันหนึ่งหลังจากที่คุณนายกลับไปแล้วพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านสมเด็จก็กราบเรียนสมเด็จว่าคุณนายคนนี้ดูท่าทางเป็นคนใจบุญสุนทานแต่เท่าที่ได้ยินมานั้นกลับกลายเป็นคนที่ใจแคบเพราะแกมีแม่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ก็ปล่อยให้อดอดอยากๆไม่ค่อยจะเอาใจใส่ปล่อยให้อยู่ในห้องแคบๆในเรือนคนใช้หลังบ้านส่วนตัวเองกับลูกๆนั้นอยู่บนตึกใหญ่อย่างสะดวกสบายฝ่ายสมเด็จท่านฟังแล้วก็ไม่พูดอะไรนั่งฟังเฉยๆต่อมาอีกหลายวันท่านมีกิจนิมนต์นอกวัดแล้วก็บังเอิญขากลับก็ต้องผ่านที่บ้านคุณนายด้วยก็เลยแวะที่บ้านคุณนายซะหน่อย คุณนายดีใจมากที่สมเด็จมาเยี่ยมถึงบ้านเพราะว่าไม่เคยมีพระมาที่บ้านในยามปกตินอกจากการทำบุญเท่านั้นจึงถือว่าเป็นนิมิตมงคลอย่างสูงสุดที่พระชั้นสมเด็จมาเหยียบบ้านจึงเรียกลูกๆหลานๆมากราบไหว้ท่านเป็นการใหญ่ให้ท่านอวยพรให้ลูกหลานชวนนะกันคุยเรื่องต่างๆมากมายท่านสมเด็จก็คุยบ้างถามสารทุกข์สุขดิบบ้างตามระเบียบตอนหนึ่งสมเด็จก็ถามขึ้นว่าพระในบ้านของคุณนายนะมีบ้างไหมคุณนายได้ยินอย่างนั้นก็รีบตอบทันทีว่าพระในบ้านของตนนั้นมีมากมายล้วนแล้วแต่เป็นกรุเก่าๆทั้งนั้นสมัยสุโขทัยก็มีเชียงแสนก็มีพร้อมทั้งอวดอ้างเป็นการใหญ่แล้วก็ยังชวนสมเด็จขึ้นไปดูบนห้องพระข้างบน สมเด็จท่านทราบว่าคุณนายคงจะเข้าใจผิดก็เลยถามขึ้นใหม่ว่า ทราบว่าคุณนายนั้นยังมีแม่อยู่มิใช่หรือและเดี๋ยวนี้ท่านอยู่ที่ไหนเสียเล่า คุณนายได้ยินก็เลยเสียวแป๊บเข้าไปในหัวใจไม่นึกเหมือนกันว่าจะถูกจู่โจมด้วยคำถามชนิดฟ้าแลบอย่างนี้จากท่านสมเด็จก็ตอบไปตามตรงว่า ถ้าหากบอกว่าแม่อยู่หลังบ้านก็กลัวสมเด็จจะเดินไปดูจะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของแม่แล้วท่านอาจจะตำหนิเราได้ก็เลยอึกอึกอักอักตอบส่งไปว่าตอนนี้น่ะแม่ไม่อยู่ออกไปเยี่ยมญาติคงอีกนานกว่าจะกลับแน่แน่กันท่าสมเด็จไว้กลัวว่าสมเด็จจะนั่งรอ สมเด็จท่านก็ไม่ต่อความอีก เพราะเริ่มที่จะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรพอสมควรแก่เวลาท่านก็ลากลับหลังจากนั้นก็ได้พบกับคุณนายเป็นประจำเหมือนเคยจนวันหนึ่งท่านเห็นคุณนายยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยรื่นเริง เรื่องของการทำบุญสุนทานพอมีเวลาก่อนที่จะถึงเวลาเพลท่านก็เลยถามคุณนายคุณว่าพระในบ้านของโยมนะโยมดูแลเรียบร้อยดีแล้วหรือคุณนายก็ตอบอย่างยิ้มย่องด้วยความเข้าใจผิดเช่นเคยว่าเจ้าค่ะอีฉันจัดถวายภัตตาหารเรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่จะมาถวายท่านอีฉันจัดการในห้องพระเรียบร้อยจุดธูปเทียนบูชาถวายข้าวพระเสร็จแล้วก็นำมาที่วัดนี่แหละอวดสรรพคุณของตัวเองใหญ่โต อาตมามิได้หมายถึงพระพุทธรูปนะโยมพระในบ้านที่อาตมาถามถึงเนี่ยหมายถึงพระที่มีลมหายใจก็คือแม่ผู้มีพระคุณของโยม ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณนายนั้นนิ่งเป็นรูปปั้นไปโดยอัตโนมัติส่วนสมเด็จท่านก็พูดต่อ คนเรานะ่ะมีพระอยู่ในบ้านกันทุกคนพระที่มีลมหายใจนะบางคนก็มีพ่อบางคนก็เหลือแต่แม่บางคนก็โชคดีเหลือทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ในบ้านก็นับว่าเป็นบุญมหาศาลใครเหลือเท่าไหร่ก็ควรที่จะได้เอาตาดูเอาหูใส่ท่านบ้างไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ท่านปล่อยให้ท่านอดอดอยากอยากเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรก็ต้องดูแลท่านท่านแก่แล้วท่านกินท่านใช้จะหมดเปลืองไปอีกสักเท่าใดใช่ไหมล่ะโยมเจ้าค่ะใช่ จำใจต้องตอบท่านสมเด็จโยมก็เหมือนกันสมเด็จพูดตรงๆเลยคราวนี้เรียกว่าหลังจากที่ขึ้นสายมานานแล้ว ก็ต้องปล่อยธนูกันไปละคราวนี้เพราะท่านทราบดีว่าคนเราบางคนนั้นก็ต้องว่ากันตรงๆละถึงจะรู้สึกตัวดี ทราบว่าเหลือแม่อยู่คนเดียวแต่โยมไม่ค่อยเอาใจใส่ในความเป็นอยู่ของท่านเท่าไรปล่อยให้อยู่ในห้องแคบๆทึบๆไม่มีอากาศหายใจอยู่หลังบ้านทั้งที่ความจริงแล้วท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่เป็นเจ้าของที่ดินที่โยมอยู่โยมสิอยู่อย่างสบายแต่ปล่อยให้ท่านลำบากไม่สงสารท่านบ้างหรือตอนนี้คุณนายนิ่งเงียบตอบไม่ได้เพราะมันมีก้อนสะอื้นกำลังแล่นขึ้นมาจุดคอ โยมจัดหาอาหารถวายพระห้องพระจัดได้ทุกวันแต่พระในบ้านอีกองค์หนึ่งคือแม่โยมเคยจัดให้บ้างไหมและตอนที่จัดหามาให้อาตมาเนี้ยอาตมาสังเกตดูแล้วโยมจัดมาอย่างดีทีเดียวทำอย่างปราณีตบรรจง เมื่อก่อนอาตมาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ฉันของโยมได้ตามปกติแต่ตอนนี้ บอกตรงๆมันเหมือนกับว่ามันกลืนไม่ค่อยจะลงซะแล้วมาหลายวันด้วยเพราะว่าอาตมารู้ว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระในวัดดูจะเอาเปรียบพระในบ้านของโยมจนเกินไปก็เลยกลืนไม่ลง อาตมานะอย่างไรก็ได้เป็นพระเราจะเลือกฉันแต่ของดีๆไม่ได้โยมลองคิดดู ท่านเว้นระยะไว้นิดหนึ่งและก็พูดต่อ อาตมาคิดมาหลายวันแล้วว่าจะพูดดีหรือไม่ดีสุดท้ายก็ตกลงปลงใจว่าต้องพูดละเพราะว่าเห็นใจแม่ของโยมสงสารโยมแกเพราะผลการกระทำของโยมนี่แหละที่จะตกแก่ตัวโยมต่อไป ลูกหลานของโยมมองเห็นโยมทำกับแม่ได้เช่นนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะจำไปแล้วก็จะทำกับโยมบ้างแล้วก็ทำกันต่อๆไปแบบไม่สิ้นสุดเพราะเห็นว่าเมื่อแม่ทำได้ยายทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน อาตมาพูดแล้วโยมจะโกรธจะเคืองอาตมาก็ตามใจเถอะอาตมาพูดด้วยความหวังดีนะโยมโยมลองคิดดูคิดดูให้ดีแล้วกันนะโยมน้ำตาเจ้ากรรมมันพังลงมาจากทำนบน้ำตาของคุณนายเมื่อไหร่ไม่ทราบได้ความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีมันแล่นเข้ามาจับหัวใจตามวิสัยของคนที่ผิดที่กลับตัวกลับใจได้ทันเวลาสะอื้นพลางกราบสมเด็จโดยไม่กล่าวคำอำลาสักนิดหนึ่งจะโกรธสมเด็จที่พูดจี้ใจดำหรือเปล่าก็หาทราบได้ไม่ แต่หลังจากนั้นสมเด็จท่านก็ทราบข่าวมาว่าคุณนายเงียบไปไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนแล้วก็จัดการย้ายห้องแม่ไปอยู่ห้องติดติดกับ ที่บนตึกใหญ่ ดูแลปรนนิบัติท่านอย่างดีไม่ค่อยออกนอกบ้านเหมือนเช่นก่อนและกว่าจะกลับมาที่วัดสมเด็จก็ ดูเหมือนว่าอีกหลายวันผ่านไปไม่กล้าเข้าหน้าสมเด็จเพราะความละอายใจนั่นเองสาธุนี่ก็นับว่าเป็นบุญของคุณนายคนนี้ที่พบพระเช่นสมเด็จองค์นั้นเสียก่อนเป็นบุญยิ่งนักที่กลับเนื้อกลับใจเสียได้เมื่อยังไม่สายจนเกินไปเวลาที่จะสนองพระคุณแม่นั้นยังพอมีอยู่แม้นว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ตามผิดกับคนบางคนกว่าจะรู้ก็เมื่อพ่อแม่พระในบ้านผู้ประเสริฐนั้นมันสายไปเสียแล้วกว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อท่านไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้แล้วหรือบางคนแม้จะพูดกรอกหูให้ฟังอยู่ทุกวันก็ยังไม่รู้สึกปล่อยให้พระในบ้านของตนนั้นลำบากลำบนอยู่เหมือนเดิมแล้วโยมล่ะตัวท่านล่ะขอถามหน่อยเถอะพระในบ้านของท่านสบายดีอยู่หรือครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวที่เป็นสาระวันนี้ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าน่าจะนะครับมีเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่สามารถจะปฏิบัติได้ทำได้นะครับในฐานะที่เราเป็นลูกเรามีพระอยู่ในบ้านบางท่านมีพ่อบางท่านมีแม่บางท่านก็มีทั้งพ่อทั้งแม่ดังที่เราเรื่องนี้ให้ฟังกันมาดูแลท่านซะหน่อยนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้า